สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งค่ะสวยๆนะคะ วันนี้เป็น two-tone นะคะ ในรุ่นรถ Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเอง รุ่นนี้เป็นขับ 2 ค่ะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจำหน่าย 1,585,000 บาท เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะสำหรับ Everest นะคะ ตัวสีพิเศษนะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกสีนี้เลย ราคาตัวรถบวกเพิ่ม 12,000 บาทนั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะใส่ชุดแต่งหล่อๆนะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยชิ้นงานจะมีตัวกระจังหน้านะคะ วันนี้กระจังหน้าก็เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้เลยพร้อมกับตัดด้วยโลโก้มามัสแตงสีโครเมียมนั่นเองนะคะทำให้ดูโดดเด่นและมีมิติมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับไฟ LED ด้วยค่ะ 3 จุดที่กระจังหน้าแบบนี้ ในส่วนของตัวไฟ LED นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้ค่ะว่าเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนั่นเองนะคะ ไฟ LED ค่ะ รูปทรงตัว U ซ้ายและขวาตัวนี้ค่ะ มีมาให้พร้อมเลือกสีได้เช่นกันค่ะ จะเป็นสีขาวหรือว่าสีน้ำเงินก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นตัวมีแพ็กเกจดังนั้นแน่นอนเลยมีกล้องรอบคันมาจากโรงงานค่ะ เริ่มจากกล้องด้านหน้าที่กระจังหน้าแบบนี้ เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลยนะคะ ตัวนี้ทำการทดสอบแล้วสำหรับไฟหน้าค่ะที่มาจากโรงงานนะคะ เป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวแบบนี้มีมาให้ และตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่ม ดังนั้นน้องมีระบบ Auto High Beam มาให้ด้วยค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง พร้อมกับวันนี้ค่ะเสิร์ฟให้อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor ค่ะ จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ชิ้นนี้นั่นเอง ซึ่งชิ้นนี้ค่ะวันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสี two-tone นะคะดำเงากับตัดกับตัวรถสีตัวรถแบบนี้เลย พี่ๆก็เลือกได้อีกเช่นกันค่ะ ว่าต้องการเป็นสี two-tone แบบนี้ หรือดำเงาทั้งชิ้น หรือว่าจะตัดดำด้านได้หมดเลยค่ะ พร้อมกับรุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่เป็น LED จากโรงงาน ระบบของตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มจะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีให้ครบเลยค่ะ อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor วันนี้จะเป็นคิ้วล้อค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เลือกทำเป็นสีดำเงานั่นเองจะได้รับกันกับชุดแต่งด้านหน้านั่นเองค่ะ พร้อมกับวันนี้ค่ะล้อแม็กค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันและรีดน้ำลูกค้าเลือกใช้ล้อแม็กเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตัวแม็กเดิมจากโรงงานค่ะขนาดรอบวงเขาคือ 20 นิ้วแม็กเป็นสีดำเงาค่ะจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์นะคะตัวนี้ซีรีส์ยางจากโรงงานจะเป็น 255 55 R 20 นั่นเองสำหรับแก้มข้างตัดด้วยดำเงาอยู่แล้วนะคะจากโรงงานแบบนี้และมาพร้อมกับครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างค่ะสีดำเงานะคะบานใหญ่ทัศนวิสัยดีเหมือนเดิมมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างกล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวก็มีมาให้เช่นกันพร้อมกับตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มมีระบบตัว Blind Spot ให้ด้วยนะคะเป็นตัวตรวจจับจุดบอดนั่นเองราวหลังคาแบบแนบสีดำด้านนะคะอันนี้มาจากโรงงานกับ Everest Sport ค่ะแต่วันนี้เพิ่มเติมเป็นแรปหลังคานะคะวันนี้แบบนี้เลยบอกแล้วว่าวันนี้คุมโทน ในสี two-tone ขาวตัดดำนั่นเองในส่วนของกันสาดค่ะพี่ๆท่านใดกังวลเรื่องเสียงเวลาวิ่งเริ่มมีความเร็ว 60-80 มีเสียงก็ถ้าตัดเสียงรบกวนไม่ติดกันสาดแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ท่านใดต้องการติดกันสาดสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะเวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารส่วนความเข้มของฟิล์มค่ะบานหน้าและรอบคันพี่ๆชอบกี่เปอร์เซ็นต์บานหน้าและรอบคันก็แจ้งได้เช่นกันค่ะขอบคิ้วกระจกนะคะสำหรับ Everest Sport ค่ะก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะจากโรงงานมือเปิดสีดำเงาจากโรงงานที่มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ด้วยล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มีมือเปิดเลยนะคะเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวบันไดข้างสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับเอกลักษณ์ค่ะเฉพาะ Everest เท่านั้นเลยค่ะ Ford Everest นะคะตัวจุดเด่นเลยจะมีช่วงล่างนะคะเป็นวัดลิงก์ตัวนี้ก็ป้องกันลดอาการโค้งแล้วก็ช่วยในการยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองฝาท้ายค่ะเป็นไฟฟ้านะคะตัวนี้มีมาให้ระบบนี้มีมาให้เลยจากโรงงานไฟท้ายสวยๆก็เช่นกัน LED Signature ก็มีมาให้ค่ะพร้อมกับอะคริลิกตรงบริเวณคาดท้ายนะคะมีมาให้เลยจากโรงงานกล้องอีกหนึ่งตัวค่ะก็จะเป็นตัวด้านหลังแบบนี้นั่นเองค่ะ ด้านท้ายนะคะชุดแต่งสวยๆอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับ Victor นะคะจะเป็นสเกิร์ตด้านท้ายที่มาพร้อมท่อคู่ทั้งซ้ายและขวาวันนี้ก็เลือกทำนะคะตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะในส่วนของตัวปลายท่อเลือกเป็นรูปแบบ Infinity รูปแบบของตัวท่อสามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการเป็นแบบรูปแบบ Infinity หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองไฟตัดหมอกหลังมีมาให้ค่ะระบบเตือนกันชนเมื่อถอยระบบช่วยเบรกก็มีมาให้ในส่วนของตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับรุ่นนี้เป็นรถอเนกประสงค์7ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะเป็นรถอเนกประสงค์ SUV ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะด้วยระบบการใช้งานนะคะแล้วก็ตัว รูปแบบนะคะการตกแต่งสวยๆแบบนี้พี่ๆก็เลือกได้เช่นกันค่ะรูปแบบของตัว Ford Everest นะคะในวันนี้ไม่ตายตัวพี่ๆสนใจนำไปแต่งกับ Ford Everest รุ่นไหนสามารถแจ้งเก่งกี้ได้เลยแล้วช่องทางการติดต่อเก่งกี้ค่ะขึ้นไปแล้วด้านล่างนะใน description คำอธิบายด้านล่างค่ะเบอร์โทรค่ะ LINE ส่วนตัว LINE OA สามารถทักได้ทุกช่องทางและเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยที่ YouTube นะคะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนมาพบกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหนและรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย